นี่เจ้า
ต้องเลย นั่นถูกไหม เออ
จะปรึกษาเรื่องสำคัญอ่ะมึงเอ้ย
เห็นแถวมันยาว
คือมันจะเน้นในส่วนของบริการทางการขายเพราะฉะนั้นก็จะเน้นกับน้องวิศวะนะคะที่เป็น mechanical กับทางด้าน automotive นะคะในการดูว่าแก้ปัญหาทางด้านเทคนิคว่าเครื่องยนต์เรามีปัญหาอะไรแล้วควรจะปรับปรุงยังไงหรือว่าศูนย์บริการของเราที่อยู่ตามต่างจังหวัดค่ะเราต้องเราจะมี policy ว่าเมื่อมาดูเรื่องนี้ดีกว่าน่าจะน้องน่าจะใกล้เคียงมากที่สุดก็คือเราดูแลพนักงานยังไงนะคะเราดูแลยังไง ก่อนอื่นเลยที่เล่าให้ฟังเนื่องจากบริษัทนี้เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะผลิตให้ที่สุดเนาะเพราะบริษัทแม่ของเราคือ Mitsubishi Corporation ที่ญี่ปุ่นการทำงานกับคนญี่ปุ่นน่ะจะมีลักษณะแบบนี้นะคะอันแรกเลยเขาจะ เน้นเรื่องของความเป็นครอบครัวนะคะก็คือเขาจะมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามวันแรกที่น้องเข้ามาในองค์กรเราเนี่ยเราถือว่าน้องเป็นสมาชิกเราแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางบริษัทเตรียมให้เนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยพี่เลี้ยงหนึ่งคนและที่จะคอยประกบน้องเลยจะสอนพี่เลี้ยงจะสอนอะไรจะสอนให้น้องรู้ว่าการทำงานที่นี่การวางตัวที่นี่การคุยกับเจ้านายที่นี่แต่ละคนเป็นยังไงสอนให้เรารู้เราจะได้ไม่ไปทำอะไรหลุดหลุดหรือพลาดนะคะอืม ก็จะเป็นบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็ องค์กรญี่ปุ่นจะเน้นเรื่องการมีระเบียบวินัยนะคะนั่นน้องจะเห็นว่าอย่างพวกพี่ก็จะมีชุดยูนิฟอร์มใช่ป่ะมันจะเป็นคือทุกสิ่งอย่างจะเป็นแบบแผนนะคะและเป็นเอกลักษณ์การทำงานเนี่ยจะต้องมารูดบัตรมีการรูดบัตรนะคะน้องต้องเข้างานแปดโมงครึ่งห้ามมาสายนะคะเลิกงานห้าโมงเย็นก็ห้ามรูดบัตรก่อนเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงต่อเวลาเราจะมีนัดประชุมบ่อยมากเพราะคนญี่ปุ่นจะเน้นเรื่องการประชุมนะคะสรุปงานห้ามมา late นิดเดียวก็ไม่ได้ท่านประธานจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากนะคะประธานบริษัทเราจะไม่รับนัดประชุมที่ติดกันแบบสมมติสิบเก้าโมงถึงสิบโมงแล้วจะไม่นัดต่อสิบโมงทันทีเพราะว่าช่วงเวลาที่เดินจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งเนี่ยประธานอาจจะต้องใช้
การตลาดนี่ก็ ก็ก็บ่ค่อยมีปัญหา มีปัญหากับภัยธรรมชาติอะเจ้า
อ๋อ <laughs> อันนี้ uncontrol เนาะควบคุมยากมาก
ภัยธรรมชาติคือลูกค้าเนี่ยชอบสั่งตอนที่ฝนตกนะเจ้า
ค่ะ
ผลิตกระดาษขึ้นมาบ่ได้เจ้าเพราะว่า
เพราะกระดาษสามันต้องตากเนาะ
จะต้องตากแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะบ่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เพราะว่ากระดาษสีพื้นกระดาษดอกไม้กระดาษลายอะไรอย่างเนี้ยเราจะทำสต็อกไว้ก็บ่ค่อยได้นะเจ้า
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำตามออเดอร์เนี่ยมันก็จะช้า
ค่ะ
แล้วก็ที่มีปัญหาคือเรื่องภัยธรรมชาติที่สุดนะเจ้า
ค่ะ
ค่ะตัวเนี้ยค่ะเจ้า
ก็คือฝนตกแล้วทำยากไม่ได้เลย
มาได้เลยเจ้า
เอ๊ะเรามีอาตู้อบอย่างที่เราจะทำโดยการมันต้องอาศัยธรรมชาติได้ไหม
มัน มันเหมือนเหมือนมันต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่ๆอะค่ะ
อ๋อมันต้องลงทุนเยอะ
ลงทุนแบบสยามโฮมประทานที่นี่ได้อยู่แล้วเจ้าอันนี้มันเป็น
อ่าอ่าอ่า
อ่า Otop
อ๋อสินค้าโอ
สินค้า Otop ค่ะ
อืม
ก็ลองชิมตุ๊กตาไม้อยู่
อ่าลองลองอ่ะ <laughs> แชร์แชร์แชร์
ชิมตุ๊กตาไม้แชร์ตุ๊กตาไม้ว่า
แชร์ตุ๊กตาไม้ใหญ่เลย
มีปัญหานี้ก่อน
น่ามีปัญหาก็ค่ะ
อ๋อ อ่าผมทำตุ๊กตาไม้นะครับ
เขา
ก็ สินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับลูกค้ากลุ่มเล็กๆนะครับ
ค่ะ
อ่าขายได้เท่าที่ทำได้นะครับ
ขอรบกวนเขียนให้กันเนาะว่าปัญหาคืออย่างเดียวจะจะช่วยทำวิจัย
ได้เลยเจ้า
ปัญหาอะไรเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะอย่างเหรอ
ค่ะ อันนี้ภัยมีปัญหาอันนี้ภัยธรรมชาติ
อันนี้ของเปิ้ล อันนี้ภัยธรรมชาติถ้าฝนตกแล้วเปิ้ลเปิ้ลย่าไม่ได้
ทำมาได้เจ้า
เดี๋ยวจะช่วยคิดให้ว่าเขียนเลยเจ้าปัญหา
อันนี้อบไม้แห้งของถ้าฝนตกฝนตกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อของผมมีไม้ พอครับผมผมตุนไม้ไว้นะครับก็ก็เก็บไม้ไว้แบบข้ามปีอ่ะให้มันแห้งสนิทเลยครับ
ค่ะ น้องเขียนให้กันเนาะว่ากลุ่มกลุ่มน้องชื่ออย่าง
อืมอืมอ่าค่ะ
อ่าแล้วก็ปัญหาคืออย่างเงี้ยค่ะ เพราะกระดาษสาเนี่ยเป็น เป็นสินค้าที่ถ้าทำดีก็ก็ดีนะขายจักงวดนะเนาะ
เจ้า
อ่ะ ทีนี้ของของน้องไม่มีปัญหาเรื่องไม้
ไม่มี
อ๋อแล้วก็ขายทอดดีไหมคะขายส่งออกต่างประเทศไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับ ก็อ่าลูกค้าก็ให้ขายต่อต่อ
ก็พอจะช่วยแชร์น้องก็ได้ไหมว่าถ้าเกิดกระดาษสาฝนตกอีกอย่างใดนะฮะ
ฝนตกแย่ได้ช่วยได้ก่อนที่ประจำอะ
เออช่วยได้ก็ช่วยแชร์เราแชร์กันเนาะ
ที่จริงอยู่บ้านข้าง
บ้านใกล้กันนะเจ้า
อ่าเหรอคะ
จะสั่งผลิตภัณฑ์เหมือนกัน
คนมีท่านอื่นไหมคะที่จะช่วยช่วยแชร์อ่าโอเค
ถามนะคะว่าคือมันมีหน้า คือตอนนี้คือหน้าฝนก็คือหน้า low season กับหน้า high season
อ๋อ
ค่ะ
ถ้า high season ก็คือขายดีก็คือขายจาก high ก็คือขายตั้งตุลาถึงพฤศจิกาเนาะถ้าหน้า
เจ้า
low season เนี่ยจะทำยังไงให้ยอดขายเท่ากับหน้า high season เนี่ย ส่วนมากการขายของนี่มันจะ
อ๋อ
แบบขายถนนคนเดินเนี่ยมันเป็นกันทุกทุกคนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับฤดูกาลอ่า
เออมันก็คือยอด แล้วกับตามเศรษฐกิจตัวเองมัน ยอดมันก็จะลดลงมา ที่ทำไปอะ
ค่ะเขาถามบอกว่า อ่าสินค้าเนี่ยมันจะมีช่วง high season กับ low season ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่านักการตลาดเนี่ยเขาบอกว่าช่วง low ก็คือลดแลกแจกแถม จริงไหมถ้าเป็นถ้าเป็นการตลาดนะคะก็คือคุณขายอะไรไม่รู้อะแต่ถ้าช่วง low season อย่างอย่างพวกอ่าโรงแรมเนี่ยเขาก็จะลดแลกแจกแถมถ้า low season สายการบินต่างๆก็จะลดแลกแจกแถม ก็คือลดสินค้าลดราคา ถูกไหมคะแต่ทีนี้ถ้าน้องถามบอกว่าทุกสินค้าเลยอาจารย์ถ้าช่วง low season ก็ขายสินค้าไม่ได้แล้วทำยังไงใช่ไหมคะวิธีการก็คือว่าคุณต้องสร้างเครือข่าย คุณต้องสร้างเครือข่ายเช่นถ้าคุณขายอะสมมุติว่าน้องคนนี้เขาขายกระดาษสาถ้าคุณไปดีลกับโรงแรม ถูกไหมโรงแรมมันตัดสินค้าของคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่ low season มันตัดเพื่อที่จะไปทำสินค้าสมมุติเนาะทำอะ พี่เขาทำเรื่องเรื่องไอ้เทียนหอมหรือเทียนอะไรอย่างเงี้ย ช่วง low season ถ้าคุณไปขายขายถนนคนเดินเศรษฐกิจไม่ดีคุณขายตัวคนเดียวลำพัง alone คุณขายไม่ได้คุณต้องไปสร้างเครือข่ายคุณต้องไปดีลกับบริษัทหรือโรงแรมใช่ไหมแล้วก็ทำไมช่วงช่วงที่คุณขายไม่ได้คุณก็ผลิตส่งเขา ออเดอร์คุณก็มีตลอด แต่ในช่วง high season คุณขายของคุณเองคุณกินของคุณเองแต่ช่วง low season คุณต้องมีเครือข่ายสิ่งสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจก็คือการสร้างเครือข่าย ให้มันได้เยอะที่สุดแล้วเขาก็จะสั่งออเดอร์คุณตามสต็อกที่คุณต้องการถูกไหมฮะและในช่วงที่มัน low season คุณมีเวลาว่างมากคุณก็ทำไมฮะไปหาเครือข่ายให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ถ้าคุณไปลดแลกแจกแถม บางทีเราก็เจ๊งเพราะต้นทุนเรา มันไม่ได้แบบ ต่ำมากถูกไหมฮะสำคัญที่สุดก็คือ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือหา
จะพยายามอู้เมืองให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเวลาอยู่หน้าห้องทีไรจะอู้ไทย ผมก็ไม่รู้เรื่องดีกว่านะครับ อันวันนี้นะครับ วันนี้เนื้อหาเนื้อหาของเรานะครับ ที่เราจะรู้เนี่ยคือเรื่องของการ การจัดการกับอีเมลนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเนาะเห็นหลายๆคนใช้ คอมพิวเตอร์ได้ละ เห็นบางคนใช้อินเทอร์เน็ตจ้างละนะครับ แต่จะมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับบางคนเห็นอ่านตัวหนังสือตัวน้อยเดียวนะครับ มีวิธีทำให้มันตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นเพียงแค่กดปุ่มคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้บางคนใช้เมาส์บอกให้สถานเรื่องนะครับ เอาไหนครับ อ่าอันอันดับแรกนะครับขออนุญาตขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปนะก่อนกันนะครับเพราะว่าดีท่านคณบดีนะครับ
เปิดมีประชุม
มีประชุม
มีประชุมก็รับแขกหลายงานเนี่ยขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาตทุกท่านครับเชิญในห้องครับผม
มาพลังมา
โอเคครับหนึ่งสอง
ออเดอร์เข้านะ
อีกรูปนะครับ หนึ่งสอง
เอาแฟลชให้ฉันงามหน่อยเด้อมันขาวไปหมดนะ